สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันนี่ครับ ก็มาเจอกับต้นมะกาครับ กำลังออกลูก ลูกกลมๆสีเขียวๆคล้ายลูกคล้ายลูกกาแฟครับ อันนี้เป็นลูกดิบหรือว่าผลดิบครับ รสชาติขม มะกานี่จะเป็นพืชสมุนไพรครับ โดยมากจะใช้เกี่ยวกับพวก แก้กระษัยแก้ ตานขโมย ฟอกโลหิตบำรุงโลหิตบำรุงธาตุไฟ คือใช้ได้หลายอย่างครับ แล้วก็ใช้ทำเกี่ยวกับพวกยาระบาย มะกาก็มีหลายชื่อครับบางคนก็เรียกก้องแกบกองแกบ ส่าเหล้า นี่ครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กแต่ว่ามีแก่นนะครับ แก่นเขาจะออกสี สีเหลืองแกมดำหรือว่าดำแกมเหลือง เดี๋ยวไปดูข้างหน้าดูอีกต้นครับ กำลังออกลูก ถ้าลูกที่แก่แล้วสุกแล้วมันก็จะสีออกแบบ สีออกดำครับ อันนี้ก็ใช้เป็นยาสมุนไพรได้ทั้งต้นเลยครับ ทั้ง ทั้งแก่น ทั้ง ใบ ลูก ส่วนรายละเอียดหรือว่าวิธีใช้เนี่ยผมจะได้ เขียนเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมข้อมูลมา แล้วก็เข้าป่ามาไม่รู้ว่าจะมาเจอกับต้นอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ใช่ เราไม่ใช่หมอยาด้วยครับ ก็ต้องดูข้อมูล อันนี้ไม่ได้ดูข้อมูลมา ก็จะใช้เกี่ยวกับพวกแก้โรคกระษัย แก้ตานขโมย ฟอกโลหิต บำรุงโลหิต บำรุงธาตุไฟ อันนี้ก็นำมา แบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นมะกากำลังออกลูก ส่วนรายละเอียดก็จะได้จดไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกเขาก็จะคล้ายๆลูกกาแฟครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ